สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ได้ในรายการยิปซีโอสิริกรนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ค่ะ ประธานชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์และแอดมินกลุ่มไพ่ยิปซีนะคะ แอดมินเพจสหวิทยาโหรา แอดมินเพจยิปซีโอสิริกรนะคะ และกลุ่มและเพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ และยังมีช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ใน YouTube ด้วยนะคะ อ่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงคนละหนึ่งคำถามกันนะคะ ด้วยไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่ค่ะ ใครสนใจนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้เลยนะคะ โหราแอดมินเพจยิปซีโอสิริกรนะคะ สวัสดีค่ะคุณแอนนะคะ คุณแอนตี้แอนนะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ
ทำไมไม่มา กำลังจะไปที่หน้าแชร์ไปหน้าเฟซ
ชาวมะนาวเฟสนะ
นี่ไงกำลังแชร์ ช้าเครื่องไม่รู้เป็นเป็นอะไร ไปแล้วออกมาหน้าเฟซ
ใครเข้ามาแล้วขออนุญาตนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ อ่ะเดี๋ยวโอแชร์ก่อนนะ เมื่อกี้ไปปักหมุดนะคะ ทำตามโพสต์ปักหมุดเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดคำถามแล้วรอก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วขออนุญาตนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม อ่ะเดี๋ยวโอแชร์ นะคะทำตามโพสต์ปักหมุดเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ
อ่ะ
กดคำถามแล้วรอก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตแชร์
สหัสมิโตทิเมนเทปิปัสสะ
แชร์ค่ะแอนตอนนี้พี่โอเขาคิดถึงหนูบ้างไหมคะ วันนี้เงียบเลยค่ะ ไม่ติดต่อมาเลยใช่ไหม เขาคิดถึงไหมนะคะ ดูก่อนนะ คิดถึงมากเลยค่ะ คิดถึงมากเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะติดต่อมาเองทีหลังเลยนะ เขายังรักเราอยู่นะคะ แชร์แล้วค่ะเมย์พ่อของลูกจะกลับมาไหมคะ อีกนานไหม เราดูเพียงแค่สามวันนะคะ มีโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวนะคะ ภายในสามวันนี้ค่ะ เราดูสามวันเท่านั้นนะคะ แชร์แล้วครับ โอ้แฟนเก่าที่เลิกกันไป ชื่ออูนะคะ จะกลับมารักกันอีกไหมนานไหมเราดูสามวันนะคะ สามวันนี้ ยังคงไม่กลับมานะคะ เขาอยากอยู่คนเดียวนะคะ คุณปอนผมจะได้เรียนต่อไหมครับ จะได้เรียนต่อไหม เหมือนกับว่ามีอุปสรรคนะคะ เป็นเรื่องของอ่าการที่ว่าถ้าเกิดเราไม่ตั้งใจเราอาจจะไม่ได้เรียนนะ แต่ถ้าตั้งใจก็มีโอกาสได้เรียนนะคะ เหมือนมันจะไปติดอบายมุขอะไรบางอย่างอ่ะ เหมือนแบบ เดวิลเป็นเรื่องของเกเรนะคะ อืม ถ้าเราไม่เกเรนะ เราเรียนต่อได้นะคะ มีความตั้งใจจริงเราเรียนต่อได้นะคะ เราดูแค่สามวันเท่านั้นนะคะ แชร์แล้วค่ะ ดาแฟนมีผูกดวงคู่กับเราไหมคะ จันครับ
ไม่
เขาถามว่าแฟนมีผูกดวงคู่กับเราไหม
ไม่มี ไม่มี
ดูลองดูไพ่แล้วกันนะ
ดู
ไม่มีนะคะ เขาแค่คิดเองนะคะ
อืม
เขาคิดจะทำแต่เขาไม่ทำค่ะ คุณเมย์เฉิมขอบคุณนะคะ ค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครที่ไม่สมหวังเรื่องความรักนะคะ อยากจะสมหวังนะคะ อยากจะให้คนรอบตัวเราเนี่ยเมตตามหานิยมเอ็นดูเรารักเราใคร่เรานะคะ อินมหาเสน่ห์นะคะ เมตตามหานิยมนะคะ ผูกดวงไม่ต้องผูกนะคะ อันนี้แค่เอาอินไปสวดคาถานะคะ แล้วก็ขอกับอินนะคะ ว่าขอให้เขารักเรามากๆ ขอให้เขาคิดถึงเรามากๆ ขอให้เขาอยากอยู่กับเรานะคะ ขอให้เขายอมเราทุกอย่างนะคะขอให้เขาเปย์เรา นี่เราขอได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ยังทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยเมตตาเอ็นดูเราด้วยนะคะ ถ้าเราพกติดตัวไว้ แล้วก็ไปทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พกติดตัวเอาไว้เวลาที่แบบเราอยากให้แฟนคิดถึงเรา เราก็เอามาสวดบูชานะคะ เราก็พกติดตัวเอาไว้นะคะ ออกไปข้างนอกนะคะ ทำให้คนที่เห็นเราเนี่ย หรือว่าติดต่อพูดคุยกับเราเนี่ย ก็จะมีความเอ็นดู ความรักเราเมตตาเรานะคะทำให้ค้าขายดีด้วยนะคะ อันนี้อินมหาเสน่ห์นะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ สำหรับผู้ที่ค้าขายออนไลน์นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ มีสี่ไซส์นะคะ มีสี่ไซส์ สี่ขนาด สี่ราคานะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่อาจารย์โอ้นะคะ หรือว่าในเพจนี้ก็ได้นะคะ อ่ะถ้าไม่มีใครเข้ามาถามแล้วเราจะได้ออกไปนะคะ
รอสิบนาที
อ่ะสิบนาทีใช่ไหม
เออดูจากมือดูจากคอมก่อนเลย
มันขาดช่วงนานนะคะ อ่ะมาละมาละ คุณกี้เอาที่คนนี้มาซ้อนเลยนะคะ สองคำถามเลย กี้แฟนเก่าชื่อต้นจะกลับมาไหมคะ แฟนเก่าชื่อต้นจะกลับมาไหม คือถ้าเกิดเขาจะกลับมาเขาก็ไม่มีอุปสรรคอะไรนะคะ แล้วแต่เลยค่ะ ถ้าเกิดเขาอยากกลับมาก็กลับมาได้ค่ะ แชร์แล้วครับ มอนเหรอคะ มอม่อนเหรอคะ วันนี้แม่จะถูกหวยลาว เอ้า ทำไมดูให้แม่ล่ะคะ ดูตัวโดนตัวเองนะคะ ไม่รับดูฝากนะคะ แชร์แล้วแบงก์การงานนะคะ แบงก์การงานดีค่ะ ทำให้มีลูกค้าดีนะคะ ลูกค้ามาหาเรานะคะ ลูกค้าดีนะคะ ช่วงนี้นะ คุณแบงค์นะคะ ใครที่นะคะ อยากให้ คนเมตตา รักใคร่นะคะ เอ็นดูนะคะ ใครที่ ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อพูดคุยประสานงานนะคะ หรือว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายต่างๆนะคะ อยากจะมีลูกค้าติดนะคะ อยากจะทำให้แฟนรักเราหลงเราคนเดียวนะคะ ที่ทำให้คนที่เราแอบชอบเนี่ยมาสนใจเรานะคะ อินมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ เช่าบูชาได้ค่ะ กี้ครอบครัวแฟนเก่าคิดยังไงกับเราคะ คุณคุณกี้ถามไปหรือยังนะ กี้แฟนเก่าชื่อต้นจะกลับมาไหมคะ ถามไปแล้ว แล้วก็ถามมาอีกว่า
อืม
กี้ครอบครัวแฟนเก่าคิดยังไงกับเรา
ปักหมุดไง
เราตอบแค่คนละหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ ตอบแค่คนละหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ ใครอยากถามเยอะๆ ถามไม่อั้นนะ ถามในเวลาที่กำหนดเลยนะคะ สิบห้า สามสิบ หกสิบ นาทีนะคะ ติดต่อ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะคะ ดูดวงส่วนตัวนะคะ เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าสองสอง หกสี่ห้า ศูนย์เก้าสอง ห้าเก้าสอง เก้าสองหกหนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าค่ะ หรือจะตรวจองค์ตรวจเทพกับอาจารย์ท๊อปนะคะ นะเมตตามหานิยมนะคะ นะหน้าทองสาริกาลิ้นทองนะคะ เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดนะคะ ตรวจองค์ตรวจเทพดูในแชทดูใน ดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ดูตรวจองค์ตรวจเทพ ดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ติดต่อ Facebook อาจารย์ท๊อปนะเมตตามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์แปดสี่ เก้าสอง หกหกหก ห้าแปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ค่ะ โบกี้คนที่ชื่อเบียร์มีใจให้เราไหมคะ คนชื่อเบียร์มีใจให้เราไหม ก็ มีนะคะ มีบ้างนะคะ มีบ้างนะ แชร์แล้วค่ะ อุ้ยอ่า สองสามวันนี้จะได้เงินจากลาภลอยไหมคะ เงินลาภลอยยังยังไม่ได้นะคะ ต้องเอ่อเดินทางเรื่องงานอาจจะได้เงินนะคะ แต่ว่าอันนี้ถามว่าลาภลอยได้ไหมไม่ได้นะคะ น้ำหวานจะมีผู้ชายรูปร่างหน้าตาแบบไหนเข้ามาในชีวิตคะ เออไพ่ใบนี้ไม่สามารถดูได้ในไพ่ใบเดียวนะคะ เอ่อไพ่ยิปซีไม่สามารถบอกลักษณะได้ในไพ่ใบเดียวเท่านั้นน่ะจะต้องเปิดประมาณสี่ใบขึ้นไปนะคะ ในเรื่องของลักษณะคู่หรืออะไรอย่างนี้นะคะ เอ่อ ถามคำถามอื่นดีกว่าค่ะนะ หรือว่าคุณอาจจะมาดูส่วนตัวก็ได้นะคะ ดูส่วนตัวดูได้ละเอียดเลยนะคะ ถามได้ทุกข้อทุกเรื่องนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อสอบถามได้ค่ะ โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook นะคะ หรือ ไอ ดี ไลน์ โอ้สิริหนึ่งห้านะคะ Facebook อาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ค่ะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามานะคะ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ คำตอบใดนะคะทำให้ใครไม่สบายใจต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกโพสต์นะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะอ่าขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ